อีแม่ย่างเซมาจากโพนใหญ่ ด้วยท่าทางที่ มีความผิดหวังพร้อมกับมีความสูนอยู่ในใจ พอสมควร ท่าทางแบบนี้อีพ่อเลารู้ดีว่าอีแม่นี่เครียดอิหยังมาแท้ๆละ เลาก็เลยถามอีแม่ว่า มีหยังล่ะน้อแม่สู อีแม่วางกระจาที่ว่างเปล่าลงแล้วก็นั่งลงข้างๆอีพ่อ พร้อมกับเว้ากับอีพ่อว่า ข้อยละสูนแรงแม่พ่อสู ข้อยตั้งใจไว้แล้วว่าสิไปเอาบักแตงกิ่งหน่วยบักใหญ่มาสู่พวกเจ้ากินแซ่บๆหวานๆแต่ก็สิแม่นมื้อคืนนี้ตั่วจักว่าหมาผู้ใดมันมันเข้าไปกินแตงเบิดแอ่งแสง เหลือไว้ให้เราเห็นแต่เปลือก เว้ามาข้อยก็จะแม่นสูนคักตั่วล่ะพ่อสู อีพ่อได้ยินจั่งซั้นก็เลยเว้าปลอบใจอีแม่ว่า ช่างมันเถาะแม่สู บักแตงเจ้าก็บ่มีหลายหน่วยอยู่ติ ข้อยสิหากระสอบไปปกไว้ให้ดอก ว่าแต่มื้อนี้เจ้าสิเฮ็ดตำหยังสู่กินล่ะหึ ข้อยที่แรกข้อยก็ตั้งใจว่าสิเอาแตงกะจามาตำสู่กิน แต่พอรู้ว่าหมามันกินแตง ข้อยก็เบิดความตั้งใจเลย หากินแนวใหม่ซะเนาะ สิไปเอาบักข่าลิ้นมาตำสู่กินดอก อยู่นาติดกันคือนาป้าสมดีนี่สิมีต้นบักข่าลิ้นอยู่ต้นหนึ่ง เกิดอยู่กลางไร่นาเลยล่ะ ปีนี้นี่ดกคักดกแน่ ดกจนง่าก่อง ช่วงลงนาหว่านกล้านี่มันก็เลยสุกพอดี ก่อนที่แม่ กับคำนิลสิไป แม่ก็เลยหันมาสั่งพ่อว่า พ่อสูเจ้าไปหาบักโกน้อย กับบักเขือคืนไว้ท่าข้อยนี่เด้อ แม่กับคำนิล เดินมุ่งหน้าไปที่นาป้าสมดี ก็เป็นไร่นาที่เพิ่นไถหุดแล้ว แม่กับลูกพากันย่างลุยน้ำที่มีก้อนขี้ไถกับขุยขี้เดียนนี่โผล่ พ้นน้ำขึ้นมาเห็นเป็นระยะระยะ เทิงมีกบมอมกับเขียดอีโม่เต้นลงน้ำจ๋อมแจ๋มจ๋อมแจ๋มเป็นระยะ คำนิลทำท่าสนใจอยากสิได้กบมอมแต่ว่าแม่บอกว่า แม่ห้ามว่าบ่ต้อง เพราะว่าต้นบักข่าลิ้นมันยังอยู่ไกลอยู่ไสสิไปฮอด ใต้ฮ่มบักข่าลิ้น แม่ก็เอาไม้สาวนี่น้าวกิ่งบักข่าลิ้นลงมาแล้วก็เก็บเอาแต่หน่วยสุกๆ แต่ว่าแม่สังเกตเห็นคำนินคือสิอยากกินบักข่าลิ้น แม่ก็เลยปรามว่าอย่าไปกินเด้อ บักข่าลิ้นสุกก็แม่นอยู่แต่มันกินบ่ได้เดะคันบ่ตำอะมันสิกัดปากกัดคอ คำนินลักกินหน่วยหนึ่ง รู้อยู่ว่ามันหวาน แต่ว่ามันก็กัดลิ้นคำนิน พอได้บักข่าลิ้นเต็มกะตาแล้ว สองแม่ลูกก็พากันกลับ ในพาข้าวงายมื้อนี้ มีหมกฮวก ปิ้งกบน้อย แล้วก็ป่นกบ ข้างๆพาข้าวแม่กับเอื้อยกำลังกุลีกุจอในการที่สิตำบักข่าลิ้น แม่นั่งบีบบักข่าลิ้น เอาเนื้อขาวๆนวลๆของบักข่าลิ้นใส่ถ้วย เอื้อยตำบักพริก พอมันแหลกแล้วก็เอาบักโกน้อยกับบักเขือคืนที่ฝานไว้นี่ลงตำใส่กัน พอแหลกได้ที่เอื้อยก็เอาบักขามนึ่งขี้เถ้าข้ามปีใส่ลงไปในครกเพื่อเพิ่มรสส้ม เอื้อยตำต่อหน่อยหนึ่ง แล้วก็เอาน้ำปลาร้านัวๆของแม่นี่ใส่เข้าไปในครก เอาสากยั่วๆๆตำยั่วๆให้เข้ากัน พอได้ที่แล้วเอื้อยก็เอาบักข่าลิ้นลงในครก ตำยั่วๆคนไปคนมา โอ้ยกลิ่นนี่หอมจนน้ำลายไหลพู้นละ อาหารตามธรรมชาติมันก็แซ่บอยู่แล้วละ แต่มันก็สิแซ่บหลายขึ้นถ้ามีตำบักข่าลิ้นมาผสมลงนำ กินเบิ่งบักหล้าแซ่บคือตำบักหุ่งพู้นเด้ แม่เว้ากับคำนิน มันบ่กัดลิ้นคือลูกที่บักหล้าลักกินอยู่ใต้ฮ่มบักข่าลิ้นดอก เป็นเด็กเล็กเด็กน้อยอย่าสิไปกลืนในมัน มันสิคาคอกับมันสิขี้คาดาก ประโยคสุดท้ายเฮ็ดให้พ่อนี่เหลียวเบิ่งหน้าอีแม่แล้วก็เว้าว่า โอ้ย แม่สูจักว่าเว้าหยังดอก ขี้ขี้ดากดาก คนกำลังกินแซ่บๆอยู่ก็ดาย